สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
พี่โก้ครับ
ครับแต่ก่อนพี่โก้เรียนที่ไหน
วัดเขมาภิรตาราม
ครับผมแล้วแต่ก่อนและ
แล้วก็ต่อไปด้วยวิไลครู
อ่า
พระนครบางเขนครับ
ก็คือแล้วพอตอนสักมาแล้วเจออะไรบ้าง อาจารย์แรกที่เราสักคืออาจารย์อะไร
แต่แป๊ว
อาจารย์แป๊วใช่ไหม
ใช่
สัก
เสาห้ากษัตริย์
สายวัดบางพระสายเดียวเลย
ใช่ครับ
สักอาจารย์แป๊ววัดบางพระนะ
ครับ
แล้วมีเรื่องราวที่แบบว่าโดนแบบ แคล้วคลาดหรือว่าโดนแบบจังๆไหมไม่เป็นไร
นี่
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ไม่เกี่ยวคนนะนี่ผีเลย
อ่า อ่าอ่า
ผมเดินบิณฑบาตตอนเช้าตอนตี 5มืดตื่นเลยสวนยางใช่ตอนนี้พระ
ตอนนเป็นพระอยู่ อ่า
เดินมาให้เห็นเลย
อ่า
ใส่รูปพระนะ
อ่า
เดินมาจะชนเสาไฟจะชนสามแยกแล้ว เดินหายไปต่อหน้าต่อตาผม
ครับ
เดินเข้าผมอ่ะ
อ๋อเดินเข้าตัวเราเลย
เดินเข้าตัวผม
ครับ
2 วันเนี่ย
อ๋อ2 วันนะ
ผมลองดู ผมก็ไม่อะไรผมอาราธนาแล้วก็ขอประทานอภัยอะไรแก
อืม
มาอีกวัน
ครับ
2 วันผมไม่เล่าใครใครบอก มึงไม่ตายก็ดีแล้ว
ครับอืม อันนี้
เป็นพระนะ
ครับเป็นพระอันนี้เป็นพระตอนนั้นบวชอยู่ที่ไหน
จังหวัดชุมพร
อ๋อ
อำเภอสมุย ชุมพร
อืม
ทำไมจะจำชื่อหลวงพ่อตัวเองไม่ได้ มันนานแล้วมันเกือบ20 ปีแล้วอ่ะ
ครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
51ครับ
ขอบคุณมากนะครับครับผมครับสวัสดีครับอันนี้ของสายวัดบางพระหมดเลยปะ
ครับพี่ ใช่ครับ
อาจารย์แป๊วสักให้หมดเลยเหรอ
ใช่ฮะ
อาจารย์แป๊วสักนะฮะอืมอันหันหน้านะฮะ อืม พี่โก้สักตอนอายุอะไร ไปสักตอนอายุอะไรจำได้ไหม
เดี๋ยวนึก
นึกก่อนไม่ได้นะ
มันจบ
อะไรใช่ไหม
เออ โอ้เล่าไม่เต็มที่เลยอยากบอกจริง
อยากบอกใช่ไหม โอ้โห
นี่หัวหน้าเจ้าวาด เป็นรูปพระ
ที่ไหน
หลวงพ่อโป่งโชติโก
วัด
วัดนี่จำไม่ได้
จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนะ
นานมาก
โอเคนะฮะ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป